วัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ นี่ปลาตัวเบ้อเริ่มเลย
ลำ น้ำพริกลาบ
รออาจารย์
นี่ครับ จากสวนต่อบ้านดินนะครับ ชิมดิ สุดยอด
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ เพื่อนๆ นะครับผม วันนี้นี่เจอนี่กลางทุ่งนาเลย นี่ออกมากลางทุ่ง ก็มาเดินดูนะครับ ที่ตัดหญ้าหัวคะนาไว้นะครับ วันก่อนมันค่อนข้างต้นหญ้าสูงนะครับ วันนี้ได้ตัดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พาเพื่อนๆ ดูต้นข้าวกำลังครับ นี่ได้ตัดหญ้าหัวคะนาแล้วนะครับ ดูเตียนเลยครับ ตัดหัวคะนาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเดินเที่ยวนะครับ เดินเที่ยวที่ทุ่งนานะครับ นี่ดูข้าวเขียวมากนะครับ วันนี้ ตอนนี้ข้าวกำลังแบบต้นกำลังจะโตแล้วครับ นี่น้ำไหล ครับ นี่ข้าวเริ่มโตครับ เขียวเลยนะครับ นี่ดูบรรยากาศทุ่งนานะครับ ครับ วันนี้แดดดีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมีเมนูนะครับ ที่จะทำนะครับ กับทีมงานนะครับ ยามเที่ยงๆ บ่ายๆ นะครับ วันนี้จะลาบปลาดุกนะครับ ปลาดุกตัวอย่างใหญ่เลยครับ ตัวกิโลครับ จัดเมนูเด็ดๆ เลยครับ วันนี้ลาบปลาดุกนะครับ ไป เดี๋ยวไปดูทีมงานกันว่าทำงานทำกันอย่างไรครับ ปลาดุกพร้อมแล้ว เครื่องปรุงพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวดูทีมงานกันนะครับ ว่าทีมงานจะทำยังไงนะครับ เพื่อนๆ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ นี่ปลาที่ไหนมาเนี่ย สองตัวเลย
ปลากลางทุ่ง
ปลากลางทุ่ง
ครับผม
โอ้ ไปบุบมาอย่างไรเนี่ย
จับมา
โอ้ สองตัวเลย
ครับผม
เอาเมนูอะไรวันนี้ครับเนี่ย
ลาบ
ลาบเนาะ
ครับผม
ครับ นี่กันย่างครับ ย่างทั้งตัวครับ ย่างปลากลางทุ่ง สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดี
สวัสดีโอ้นี่อะไรเนี่ย
<coughs> ประสิทธิ์ครับ
วัน นี้ไอประสิทธิ์ เป็นผู้ดำเนินการ ลาบ ปลานะครับ วันนี้มีหลายคนนะครับ แต่วันนี้ไอประสิทธิ์เป็นคนหั่น เตรียมครัว
เตรียมครัว
นะครับ ครับนี่ เครื่องเคียงเครื่องปรุงนะครับ เราเตรียม ไปแล้วครับนี่ มีน้ำพริก นี่ เอามาจากร้านลาบดวงดีนะครับ อาจารย์นิคมเดี๋ยวมาสมทบนะครับ ผักเผือก นะครับ เริ่มแล้วนะครับ
แกะเอาเนื้อมันออกลาบ
เอาหัวนี่เห็นว่าจะเอาไปต้ม
ต้ม
เอาละนี่ครับชำแหละเนื้อแล้วครับ ปลาดุก อันนี้ก็ตัวที่สองครับ ย่างเสร็จแล้ว ครับ นี่ เครื่องเคียงเครื่องปรุงนะครับ เราเตรียม ไปแล้วครับนี่ มีน้ำพริก นี่ เอามาจากร้านลาบดวงดีนะครับ อาจารย์นิคมเดี๋ยวมาสมทบนะครับ ผักเผือก นะครับ เริ่มแล้วนะครับ อันนี้ก็ตัวที่สองครับ ย่างเสร็จแล้ว การลาบปลาดุกกลางทุ่งนาครับ จากครัวต่อบ้านดินครับ อันนี้ทีมงานนะครับ ทำการลาบ สูตร นี่ ตัวที่สอง
บ้ามันเอาไว้ไหนงูแก ว่ามันล่างกี่
นี่ทำการลาบแล้วครับ มีมือลาบครับผมมือลาบของเราครับดู นี่ ส่วนกระดูกมันเราจะเอามาตุ๋นนะครับมาต้มนะครับเป็นน้ำซุปนี่เอา เดี๋ยวมาดูกันนะครับ กำลังตุ๋นนะครับ นี่ ต้มแล้วเดือดแล้วครับแล้วใส่ตะไคร้ไป ใส่หอมแดง
หอมแดง
ใบมะกรูดใส่ยังใบมะกรูด นี่ เอา ฟองออกครับ ใส่ทุ่งนา ใส่ผงนัวเข้าไปครับ
ใบเหลืองหมดอ่ะ
เกลือใส่ยังครับ
เดี๋ยวใส่แล้ว
ใส่เสร็จแล้วนะครับ
กินไก่เลยนี้ โอ้ยผมถูนึกว่าหรอกที่จม ไปกินของเขานะคุณไปมากินอย่างนี้
มีสมาชิกมาสมทบครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคสมาชิกมาแล้ว ทยอยกันมานะครับ อันนี้ก็เป็นผู้ช่วยเชฟ คนใหม่นะครับ ลาบ
ลาบปลาอะไรครับนี่
เดือดสุกแล้วครับเดี๋ยวจะใส่ ปรุงรสแล้วครับตอนนี้ อ้าวอันนี้ไอสมานมาสมทบแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้มาสมทบแล้วตอนนี้สมาชิก
สวัสดีครับผม สวัสดี
เดี๋ยว
FC ทุกท่าน
โอเค
นะครับ
วันนี้
วันนี้ก็
มีทีมงานหลายคน
จะมา ร่วมกับทีมงาน ทำลาบปลา หลน
ปลาดุก
ปลาดุกหลน
เอาหลนเลยที่เขาย่างนี่เขาเรียก โอ้นี่เคล็ดลับเลยนะ
เคล็ดลับเลย ต้องแกะ
ไว้ก่อนนะ
ดำๆแกะดำๆนี่ออก
ใส่มะเขือส้มมา สับแล้วลาบไปด้วย
มะเขือ
มันคือแก้
มะเขือแจ้มะเขือเมืองของ
มะเขือเมือง
พื้นบ้าน ไม่รู้ว่า ศัพท์ของภาษากลางนี่เขาเรียกอะไร
มะเขือแจ้
อันนี้ต้อง
แต่เขาอูไทยเราก็เป็นมะเขือแก้กับมาแก้กันเรียกว่าไง
<laughs> ก็มะเขือแจ้เนาะ
แกะเปลือกแล้วก็เอาลาบผสมกับเนื้อปลา
แล้วมาแก้มันก็ต้องแก้
มันจะมีรสชาติ ของความอร่อย นะครับแล้วก็
มันจะหอม
มะยงซิด สวนไหนเนี่ย
รู้ว่าสวม ลำมันนี่เป็นพริกลาบ
ตาหน่อยรู้นะกะ อันนี้สู้ๆนะ
รอ รออาจารย์
เยี่ย นี่ครับจากสวนต่อบ้านดินนะครับ
เออ
นี่ติดใจ
ลูก เท่าไข่
สั่งได้โทรได้ เดี๋ยวต่อบ้านดินส่งให้
ครับผม
จัดให้นะครับ ให้ไปเลย
เริ่มยำใช่ไหม
ครับ
มีเครื่องปรุงอะไรบ้างครับเนี่ย
เครื่องปรุงก็จะ มีสูตร เครื่องเทศนะครับ
เครื่องเทศ
เครื่องเทศสมุนไพร
มีน้ำที่เอามานี่เป็นน้ำที่ต้มปลา
น้ำที่เราต้มไว้นะครับ ต้ม ยังไม่ได้ปรุง รสชาติ
ต้มเปล่า
ตอนนี้เราใส่ เครื่องไปก่อนเครื่องยำนะครับ
ๆยำ
สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับชูรสนี้ขาดไม่ได้
มันแห้งมันก็เหลือแล้วอ่ะ เชียงแสนนั่นไอ้นะ ปลาหลามไอ้หรอ ที่หมาป่าหนึ่งแต่ละมาอะไรบอกใส่บอกขาด ไม่เที่ยง
หอมมาก
เติมพริกลาบเข้าไปอีกครับ
เติมไปอีกนิดหน่อย
ราคาเท่าไรเขา มันยากอ่ะ
ที่สนใจสามารถทำได้ง่ายๆนะครับแต่ปลาเราต้องเอาไปย่างไฟก่อน ให้พอสุกนะครับไม่ต้องสุกมาก ทีนี้เราก็จะเริ่ม เข้าสู่กระบวนการนะครับ
เอาเนื้อปลาลง
เนื้อปลาลง
มันต้องสองกระบอกถ้าลวงอันนั้นมันอ่ะ ถ้าลวงบั้งมันอ่ะ สองกระบอก
รับรองว่าอร่อยนะครับ นี่เราใส่มะเขือลงไปเมื่อกี้ ลาบกับเนื้อปลา เหนียวมากนะครับแต่ถ้าเราจะ กินกับข้าวสวยนะครับรับประทานกับข้าวสวยเราไม่ต้องเอาเหนียวนะครับ แต่เราวันนี้เราจะเป็นข้าวเหนียว ต้องให้มัน ลาบ ปลาหลังจากปรุงแล้วต้องให้มันออกเหนียวเหนียวหน่อย FC อาจจะดู เชฟนะครับก้างๆเก่งๆหน่อย
ไปทางซ้าย
ส่วนมากจะถนัดซ้ายนะครับ สังเกตได้จาก การชิม การรับประทาน มันหมูนะครับ
หมูเข้าไปผสม
นี่สิ่งที่ เราเพิ่มเติม หรือเราไม่นั่นไม่สะดวกไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าหายากอ้าวตามด้วยผักครับ
ถ้าก่อนตัวเองอะ
ตอนนี้เราจะปรุงเป็นรสกลางๆไปก่อน เดี๋ยว
ลองชิมดิ
ชิมดูก่อนนะครับ เติม
มันมีอยู่เจ้าเดียวนะล้ำผมสั่งมาแล้วมันมา
โอเค
ทำการชิมนะครับ ชิม
ทีนี้เราก็
นี่
หลังจาก
ทำการชิม
กระเทียมกรอบนะครับ แล้วก็หอมแดง หัวหอมกรอบ เพื่อเติมแต่งรสชาติ
อร่อยครับเพื่อนๆชิมแล้วใช้ได้เลยนะครับต้องเติม
หน้าตาสีสัน
หอมกรอบเข้าไป มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
โอเคแล้วครับ
อันนี้เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ
ส่วนที่เห็นน่ะจะเป็นเครื่องเคียง ปลานิลปลาอีสก
ปลาอีสก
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 ก็มา8ตัว
ปลาอีสกแม่น้ำกวงไง
ฮะ เอามา8ตัวเช้า
โอ้
2ตัว
วันนี้คาราบาวแดงนะวันนี้
ขามจ้อนก่อน ขามจ้อน
จิ้ม
ชิมดิ สุดยอด
สูตรลาบดวงดี
ได้
ครับผม
ได้อรรถรส
โอเค
ใช้ได้เลยไหม
ได้เลยนี่แหละ
เหมือนที่ร้านเลยใช่ไหม
ของจริง
ของจริงเลย
ย้ายสถานที่แค่นั้นเอง
เมื่อกี้ผมก็ถึงบอกแล้วเหรอ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้
ครบถ้วนแล้วนะครับอ่ะเชิญรับ
ไขมันนี่ โอ้สุดยอดแต่พริกไหนเนี่ยพริกลาบใครเนี่ย
เมื่อไหร่จะติดสติ๊กเกอร์เนี่ย
โอ้ยสูตรลาบดวงดีเหรอ
ครับไม่ติดไม่มีสติ๊กเกอร์แปะเลย
เสียอย่างก็
ทำสติ๊กเกอร์แปะได้แล้วนะ
ดีลงทุนหน่อยแปลงโลโก้
งั้นเนี่ยวันนี้
3ตัวกันเนี่ย
สี่
นักนะ มันปุ๊
ลูกสองตัว
สองตัวสอง
ลาบตาม
ไหนเป็นไงบ้างไอ้
ลอย
ไปทานด้วยกันนะครับเพื่อนๆมา
กาด
ขายทุ่งมาเลยริมทุ่ง
ริมทุ่ง
ไม่มีที่ไหนเหมือน ที่นี่ที่เดียว
นครตุง
ยำหาก็ลำเว้ย ที่หาคือเรื่องต้นหอมนี่
หอมอ่ะ เหลือร่างนะ
ผมบ่มอยู่ในฮะเนาะต้นหอม
ต้นหอมเนี่ย ต้นหอมขาว
โอ้ข้าวแรงบ่ได้กินนะเนี่ย
ต้นหอมติดฮักเป็นนี่มันซอยมันเนี่ย
หอม
พอเด้อแวดตำนะดูมีอ่ะถ้ามีอยู่ในหม้อเลย
หวังไว้ก็ได้ตังค์
แต่สวนศิลป์เปิดทุกวันอ่ะสวนศิลป์ เนาะ
ปิดนะมัน
ส่งสินเพื่อทุกวัน
เตรียมทีแค่5 วันอะพอละ
ส่วนสินมัดไปเร็วส่วนสิน
จริงๆไว้เปิดแบนข้าวซอยอยู่
จ้างผมเป็นลูกน้องผม ฮะจ้างผมไปเป็นลูกน้องอ่ะ
เอออย่าไปรู้ตัวคิงเลยกะ
อยาก
ฮะ
มาปล่อยนั่น8 ตัว ออกมาเป็นถุงเลยกะ
นี่ออกลูก
ปล่อยก็ย่อมาเป็นถุงเลยกะ นั่นมันเจ็บแป้งหรอมีกี่ปล่อยขอจานน้อยก็ได้
ปล่อยกลางน้าเนี่ยเหรอปล่อยแล้ว
ปล่อยในบ่อ
ปล่อยกลางน้าปล่อยแล้ว
ผมก็ปล่อยบ่อนั่นสิเอาไปปล่อยแต่ไม่ได้ขุดปากมันเดือ บอกไป
เอาแทะเอาเปลือกมาเอาเราขูดมันเป็นเยื่อเป็น
ดีดีละ
ปกติ
อันนี้มีไหนเนาะก็มีนี่
กี้ แห่งนั่นลาบลงดี
เวลาไปซื้อเนี่ยคือเขาเคาะเก็ตอย่างเดียวแล้วก็ห้ามพา
ก็นึกว่าเป็นลับอะไรได้
เคาะเก็ตขว้าง เก็ตไม่เอา สุดยอด
สุดยอดนะ
นี่สุดยอดลาบริมทุ่ง
สูตรนะ กลางทุ่งนะ สูตรไหน
ลาบริมทุ่งนี่แหละ
สูตร
ตอนนี้ยังข้าวยังไม่ออก
ดวงดี เจ้าของแบรนด์มาเองนะ
รวงนะ เดี๋ยวถ้ามาออกรวงบรรยากาศมันจะ แจ่มกว่านี้อีกเยอะอีกประมาณสักเต็มร้อย
ป่าตายเต็มเต็มเนาะ
เนาะ
เต็มละ
เป็น กิน
ที่เขาหลอกของจริงนะ ที่เขาหลอกของจริงนะ
ก็นั่นน่ะ
จบรอบคอก
อัน นี้คิงถามเลย ไม่ได้อู้นะบ้า
อ่อนระบบ
โอ้สุดยอดอะมา
นี่ปลาเขาว่างนี่ ฮะ หยัง โอ้ยอย่างนี้สิ เป็นไปเข็มเหรอ
เพชรมันลำนะ
อ่ะโอเควันนี้ก็
โอ้บรรยากาศนะ
ครัวต่อบ้านดินก็ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ นี่อาจารย์วันนี้มาเองนะครับ เอา
สุดยอดสุดยอดเลย
พริกลาบมาสมทบนะครับ ครับ
สุดยอด
ผมบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
สุดนี้ มาได้โลดบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
นี่เห็นไหม
นี่